โอ้โห ลงมาแล้วกำลังแดกเย็ดเข้มึงต้องโยนก่อนที่จะตบด้วยเหรอวะเฮ้ยมึงแม่งเจ๋งเว้ยเด็กน้อยมาติมาราโซต้องการความช่วยเหลือจากเมืองนะซึ่งเขาต้องการช่วยเหลือให้ถ้าบอกเทเวอร์ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้คุยงานนี้กันเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เซโนล่าโอเคมันจะมีงานใหม่มานะอ่ะมาอยู่ผมมาดำเนินกันในเกมที่มีชื่อว่า Grand Theft Auto Five หรือ GtaV part ที่15กันแล้วซึ่ง part นี้เนี่ยรับบทเป็นแฟรงกินคลินตันป่ะถึงเวลาขึ้นมอไซค์ของเราว่ะเออเฮ้ยไหนๆก็เอามอไซค์มาเอาไปแต่งก่อนดีไหม ไปแต่งก่อนดีกว่าผมอยู่ตรงนี้ผมจะไปที่ตัว L ตรงนี้ซึ่งร้านแต่งรถกูหายไปไหนวะร้านแต่งรถอยู่ขวามือตรงนี้ผมคิดว่าไปร้านนี้ละกันใกล้ดี คืออะไรวะเนี่ย แฟรงกินหลานมาอยู่บ้านเลยพอดีป้าเป็นห่วงมากคิดว่าแบบหลานจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะเอ้ยป้าเป็นห่วงกูด้วย ให้ป้าเดี๋ยวนี้ครับผมมีบ้านหลังใหม่แล้วเว้ยแต่ว่าแต่พวกเรายังไม่เคยเห็นบ้านแฟรงกินนี่หว่า วันนี้คงต้องพาทัวร์บ้านกันหน่อยแล้วใช่เดี๋ยวนี้พาทัวร์บ้านกันดีกว่าอ่ะผมไม่ลืมอ่ะแล้วผมก็มาถึงมา นายสติ๊กกูไม่สนกูเข้ามาเลย
Miracle did you want me to perform?
Western Badger มาก่อนเลยซ่อมก่อน
Problems? You bring it back to me.
เกาะเนี่ยกูใส่เต็มอยู่แล้วเบรกนี่กูซัดเต็มเหมือนกัน โว้วเรื่องท่อตอนแรกเป็นท่อใหญ่ใช่ไหม ไม่สั้นไป สั้นไป สองท่อไปเลยสองท่อไปเลย นี่คืออะไรเอาออกไหมเหรอกระโจมหน้า ผมคิดดูก่อนนะจริงๆไม่อยากเอาออกเพราะแบบเดิมมันเท่อยู่แล้ว ขอแบบเดิมไว้ก่อนละกันอ่ะเฟรมโอ้โหยี่เคมึงจะโละออกหมดเลยไม่หลายสัตว์เฮ้ยแบบโครมแม่งเท่ว่ะ เอาโครมมา fuel tank โอ้โหยี่เคโคตรเล็กเฮ้ยแบบเดิมแบบเดิมดีแล้วข้างหน้าค่ะผมเอาออกไปเฮ้ยออกไปก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันให้ลมเหมือนฮาร์เลย์อ่ะเอามาเอามาเอามาเรื่องแต่ช่างมันไฟติดไปเลยซีนอนป้ายทะเบียนนี่เหลืองดำแต่จริงๆก็อยากจะเปลี่ยนสีเป็นสีแบบนี้อยู่เหมือนกันนะดูดิโคตรเท่ saddle bag โอเคเอาออกไปได้ผมก็อยากเอาออกไปเหมือนกันเพราะว่ามันเกะกะเกินไปเอาออกไปแล้วกันเทอร์โบใส่อยู่แล้ว เรื่องล้อล้อหน้าก่อนเลยมันเล็กลงทำไมอ่ะ มันเล็กลงว่ะผมไม่ชอบเพราะว่าแบบใหญ่เหมือนเดิมดีกว่าแบบเดิมนะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ะรถแฟรงกินคันใหม่เราปรับปรุงเสร็จเรียบร้อย แต่ผมคิดว่าเราควรจะเปลี่ยนสีมันหน่อย ใช่เอาเป็นสี matte แล้วกันนี่เย็ดเคอันนี้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมอไซค์ผมแปลงโฉม เท่ขึ้นเยอะเลยว่ะ เอ้ยไอ้เกียนี่ก็ชอบมาแบบไม่ให้กูตั้งตัวเราไปหาเลเตอร์กันดีกว่าแล้วเราก็มาถึงร้านขายปืนแต่จริงๆเราไม่ได้จะมาร้านขายปืนหรอกนะ แต่เมื่อแฟรงกินเนี่ยผมไม่เคยซื้อปืนให้เลยมา เรามาจัดปืนกันหน่อยดีกว่าสวัสดีครับเราควรจะแต่งปืนให้แฟรงกินหน่อยเว้ยส่วนพวกนี้ช่างมัน เนี่ยไอ้ปืนพกอะไรไม่จำเป็นมีพกอันนี้จำเป็นอยู่เอาจริงๆเอ้ยมึงควรจะมีพกเก็บเสียงเว้ยแฟรงกินเนี่ยมึงเอามาใส่ที่เก็บเสียงไว้ไฟฉายก็ดีเผื่อสู้ในที่มืด เนี่ยปืนนี้จำเป็น RPG ระเบิดเยี่ยไม่จำเป็นแฟรงกินไม่ต้องใช้แต่ง M4 เขาหน่อยดีกว่าผมคิดว่าติด grip ไปข้างหน้าติดไฟ scope เอาไหมเอา suppressor ไม่ต้อง เพิ่มแม็กด้วยอ่ะเราจะแต่งแค่ปืนนี้เป็นปืนหลักของแฟรงกินแล้วกัน แล้วก็ลูกซองผมว่าแฟรงกินชอบใช้ลูกซองนี้แต่ลูกซองนี้มันแต่งอะไรมากไม่ได้นอกจากลายนะอันนั้นช่างมัน
I need to drop a deuce.
อูซี่ด้วยอูซี่ก็ควรแต่งเจ๊ เฮ้ย thank you เพื่อนกูแต่งประมาณนี้แหละแล้วเราก็ออกมาโอเคนี่คือทั้งหมดที่ผมต้องการ
I bet you be ready.
ป่ะ ขนาดนี้เลยมันคือเราปั๊มน้ำมันว่ะแล้วเลเตอร์ให้กูมาทำไมวะโอ้โหเยเคอย่ามามึงโทรมาให้กูมารับอ่ะ ชี้จริงด้วย มึงจะล้ำเกินแล้ว
Okay, you know Redwood cigarettes?
เฮ้ย รู้จักบุหรี่เรดวูดหรือ
Sure, the cigarette that built America.
เปล่า ได้รู้จัก บุหรี่นะสร้างโดยคน
They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers.
อเมริกาใช่ไหม เออนั่นแหละเว้ย มันถูกส่งข้ามกฎหมายมาไอ้เหี้ยซึ่งถูกส่งมาเป็นพันอันเลย
There are four corrupt jurors on Redwood's books.
ตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 4 จุดนะสำหรับ เรดวูดบุ๊กแต่ฉันส่งข้อมูลไป
I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear.
ให้ โอเคแล้วมีเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่มัน จะหายเกิน
The court case is tomorrow morning.
ไปอะนะ จบวันพรุ่งนี้เช้าโอ้ยแค่นี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว จัดการให้
And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well.
นั่นแหละก็แค่บ้าน ของนายที่ เราทำมา คิดว่าเป็นค่าบ้านละกันรีบทำให้เสร็จแล้วรีบกลับมา
Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done.
เดี๋ยวฉันจะแนะนำอะไรบาง อย่างให้ พยายามหาวุธระยะไกลไว้
You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say,
ด้วย เฮ้ยแฟรงกินพยายามช่วยคนเข้าไว้น่าจะเริ่มได้ ของดีมาละตอนนี้มีการลงทุนเข้ามาแล้วด้วย
<laughs> Debonair cigarettes.
เศรษฐีพันล้านเลย โอ้โหเย็ดเขตเลเตอร์กูเกลียดมึงชิบหายเลยมึงรู้ไหมเนี่ยเว็บบูชี่บิดบอดี้บิลเดอร์ โอเคเหมือนว่าต้องไปสังหารคนคนหนึ่งว่ะเป็นเหมือนเศรษฐีพันล้านที่ลงทุนไปกับบุหรี่นะ น่าสนใจ interface ขวามือแม่งค้างว่ะกูควรทำไงเนี่ยเลเตอร์มันพูดไวเกินไปนะซึ่งนั่นคือข้อเสียของผมเลย จริงๆผมแปลไม่ทันมาอันก็ข้ามไปเลยนะนี่ต้องขออภัยด้วยและแล้วผมก็มาถึงที่นี่จนได้มา เว็บปูชี่บีดบอดี้บิลเดอร์อ่ะ กูจอดตรงนี้นะเดี๋ยวจอดแบบให้เราออกได้ง่ายๆดีกว่าโอเคกูเจอแล้วคนหนึ่งมีสาวกำลังกรี๊ดอยู่ก็ว่าให้อาวุธระยะไกลทำไมเอาจริงผมมีปืนพกเก็บเสียงที่ผมเพิ่งซื้อมา โบะต่อไปเมื่อหน้าไปทางทิศเหนือมันจะมีเรือยอชต์อยู่ที่ชายฝั่งอะนะ ข้างๆแบบ pipeline เลยโอเคได้ข้างๆแนวท่อ เรามี snipe ปะวะเฮ้ย snipe ผมว่าเราจะมีนะโอเคงั้นเรา chill จากการจูเนียร์ มึงชื่อจูเนียร์มึงเจอกูเอ้ยเอาขวาบนออกไง เฮ้ย1937มันค้างไว้นานเกินวู้ฮู้ ลงมาแล้ว นิ่มๆไอ้ศาสตร์โอเคเรือยอชต์ตรงนู้น กูเลง โอ้โหกำลังอยู่กับสาวเซ็กซี่ป้าบเซ็กซี่อะไรไอ้สัตว์เลิกได้แล้ว ป่ะ ทุบลามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก เวสไววูดต้องรีบไปที่ Medical Tower มองผ่านกระจกไปได้เลยโอเคจัดไปไปจัดการจูเลอร์โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งมึงอยู่เป็นพี่น้องว่ะคนแรกชื่ออะไรผมลืมชื่อว่ะใครจำชื่อได้บอกผมด้วยนะไอ้ดีเลยล้างขายปืนอยู่นี่กูจะได้ซื้อของซะหน่อยเฮ้ย interface ขวาบนจะได้หายไปสักที วืบเวบตกใจอะไรครับแค่คนจอดมอไซค์ถึงแม้ผมจะพยายามซื้อของไงก็ตามแต่แม่งก็ยังจะคงเหลือแค่8อยู่ดี เอาง่ายๆคือมันบ้ากว่าทุกคนไม่เป็นไรเฮ้ยคือมึงเห็นเวลาขวาล่างไอ้สัสมีเวลาด้วย โอเคแล้วกูก็มาถึงจนได้ไหนมองผ่านหน้าต่างไปเลยอ่ะโหหน้าต่างโอเคกูเห็นละ
Much time left?
ไอ้เชี่ยเหลือเวลาไม่มากแล้ว ใช่เพราะอย่างนั้นกูเลยต้องรีบไป
Appreciate this shit.
ใน GTA จะมี biker อยู่ที่ไววูดฮิลนะไปหารถมอเตอร์ไซค์ที่ชื่อบาติเตอร์ลีระเอฟโอเคบาติอ่ะ หากเขาจะผิดในบาติคือบิ๊กไบค์คันหนึ่งอะนะทรงเป็นบิ๊กไบค์เลยเอาจริงเกมเชี่ยนี่บิ๊กไบค์แม่งมีทรงเดียวไอ้สัสเหมือนว่ามันจะขับอยู่หรือเปล่าวะ เอ้ยไม่แม่งจอดอยู่ เอ้ยไม่มันขับอยู่ กูเล็งจากระยะไกล จะโดนปะวะ กูย้ำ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 ไปจนกว่ามึงจะตายอะไอ้สัสมึงจะตายกูไหม โอเคกูทับซ้ำทีหนึ่ง หมด ไม่ต้องห่วงครับแค่กระทะเลาะกันนิดหน่อย
Okay, that ought to do it.
โอเคโทรหาเลเตอร์ รับสายกูรับสายกู
Hey, L, it's done, homie.
เฮ้ยแอล งานเสร็จแล้วเพื่อนทั้งหมด
All of
เสร็จแล้ว
Very good. I'll be in touch.
เฮ้ยทำดีมากเลยติดต่อไปโอเค โอ้โหเสร็จเรียบร้อย 100% โคตรโหโคตรอันตรายเลยว่ะได้มา 7,000 โอ้โหเย็ดขี้ 7,000 ดอลเลยนะทุกคนเพียงแค่เราฆ่าคนทั้งหมด4คนอะนะเฮ้ยตัว L มาอีกแล้วว่ะเฮ้ย L หนุก L หนุกไปเอาอีกรอบเอ้ยเงินกูหายไปแล้วโอ้โหหน้าจอกูไม่บักแล้ว แล้วผมก็มาตรงตัว L โอเคสถานที่นี้เลยที่ผมเคยเจอตัวตลกมา เฮ้ยโทรมาอีกแล้วไหน รอบนี้มึง ว่าไง
Ever heard of Jackson Skinner?
เฮ้ยเคยได้ยินคนชื่อว่าแจ็คสันสกินเนอร์หรือเปล่า
He's head of product development at Facade.
เป็นหัวของฟาเขต
Man, we must read different magazines.
ก็เคยเห็นหน้าใน magazine หลายๆอย่างนะไอ้
The bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran.
เบื้องนี่เนี่ยไอ้เชี่ย แม่งขายของแล้ว โชคดีไอ้สัตว์แม่งขายได้ราคามากเลยแม่งขายไปมาส
He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
โกนะ ไม่ใช่มาสโกมอสโก ไอ้เชี่ยกู เกลียดมากเลยเอ้ย
Okay, dog, chill, shit, chill.
ใจเย็นใจเย็นมึงพูดช้าๆไอ้
I got you, man.
สัตว์กูแปลไม่ทันไอ้มึงว่า
What's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls.
มาต้องการอะไร มันก็แค่จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีจุดอ่อนอยู่คือผู้หญิง
There's a regular he likes to pick up in La Puerta.
อะนะ เขามักจะไปรับผู้หญิงที่ลาโป ต้า
Stake her out, and she should lead you to Skinner.
แล้วก็เล่นกับเธอ
I'll send you the location.
นั่นแหละสกินเนอร์อยู่นั่นเดี๋ยวฉัน ส่งจุดที่หมายไป
Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price.
ขณะนี้ เนี่ย พยายามไปหา
<laughs>
All right, homie.
ของ
I'll be in touch.
คือเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูติดต่อไป เนี่ยเลเตอร์กูเกลียดมึงตรงนี้เนี่ยไอ้สัตว์โอเคไปจับตามองผู้หญิงอะนะผู้หญิงขาบริการโอเคเราต้องไปจับตามองเขาซึ่งไม่ใช่เรื่องเอ้ยไม่ใช่เรื่องยากของกูเพราะกูจับตา เฮ้ยโอเค
Damn, that must be my girl.
เฮ้ยน่าคงเป็นผู้หญิงที่จะต้องตามหาแน่นอนเฮ้ยสาวสวยไปปาร์ตี้หรือเปล่าไม่ใช่ที่รักวันนี้ไม่ใช่กำลังรอใครสักคนอยู่ โอเคต้องรอจนกว่าจะมีคนสักคนหนึ่งมารับเธอขึ้นไปได้โอเคดังนั้นผมจะจอดแบบนี้ จึ๊บไม่มีอะไรครับจอดชิวๆชมวิวเฉยๆ ไอ้เคียนี่ก็ขับช้าๆเลยมึงดูงานอยู่กูรู้เฮ้ยสาวไปด้วยกันปะจ๊ะไม่ใช่คนนี้ครับวันนี้รอใครสักคนอยู่เฮ้ยทรงมันดูเก่าๆแต่เอาจริงๆผมว่าแม่งเก๋า เย็ดเคไอ้เคียมองเหมือนจะดักตบใช่กูจะดักตบมึงจริง ไหนรับไหมรับไหมเฮ้ย baby ต้องการ10 buck ว่ะเฮ้ยไอ้ขี้กลับบ้านไปชักว่าวไปไอ้ชิบหายเอาไปกันตีกู แม่งมาขอตังค์สาวอุ้ย ชัดเจนว่ะทุกคนลงถนนเลย มา กูพร้อมขับตามมึงแล้วหมวกกันน็อกมึงมาจากไหนวะ เอ้ยคิดถึงฉันหรือเปล่าที่รัก นี่กำลังคิดเลยว่าจะมาหรือเปล่าเนี่ยมาตลอดอยู่แล้วไม่เคยพลาดว่ะ เฮ้ยปากหวานจริงๆเลยโอเคสังหารเป้าหมายขอมากูจัดให้ว่ะ ประกบข้าง หยิบปืนโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะกูไป ละ
You know, I don't even feel bad about
วู้ฮู้เฮียรู้สึกผิดเหลือเกินไม่เป็นไรไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกเชี่ยทางตันอยากจะเฟี้ยวแต่เลี้ยวผิดซอยของจริงอะเนี่ยตัวหาเลเตอร์ กำลังมันกับการขับมอเตอร์ไซค์เลย
it. Hey, man, I wiped that software for you.
เฮ้ย จัดการในเบื้องหน้าให้แล้วเพื่อน
Ah, excellent news.
ข่าวดีจริงๆ เลยเอาล่ะ
I'll speak to you soon.
เดี๋ยวติดต่อไปอีกที ปึ๊บแล้ว quest ก็เสร็จโคตรชิลได้รับตังค์มา 5,000 น่ะทุกคน 5,000 เลยนะเว้ยไอตัว L ใหม่แล้วว่ะ ไปลุยตัว L ยาวๆเลยละกันเพื่อตัว L เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือเราไปรับโทรศัพท์มาต้องการไปสังหารคนทีเนี้ยมันจะเป็นฉากขับรถไงบ่อยๆผมก็เลยจะตัดไปดังนั้นอาจจะไวไปหน่อยนะแต่ไม่ต้องห่วงผมกำหนดเวลาไว้แล้วทุกคนผมรู้ดีเว้ยโว้ยไม่เป็นไรผมใส่หมวกกันน็อกจอดเลย เชี่ยโทรมาอีกแล้วเอาหมวกกันน็อกออกกันไหมแฟรงกินอ่ะเอาออกให้แล้วว่ะ
So who the fuck don't you like today?
ไหนไอ้เชี่ยใครมึ งก็ไม่ชอบใครอีก
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river.
ก็วันนี้ เฮ้ย คนที่ชื่อเพน นี เป็นนักกฎหมายที่กูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะตอนนี้เขากำลังคุมที่มอเตอร์คอมพานีอยู่และกำลังขายของ ไปลงในแม่น้ำซึ่ง
Penny's one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work every day.
มันเป็น ธุรกิจพันล้านของมิลีเลย
I was thinking you could take over the route and...
กำลังคิดอยู่ว่าฝากนายจัดการหน่อยแล้วหรือเปล่า
Drop the asshole off where he needs to go.
ไอ้เหี้ยกู ว่าแค่มาจัดการคนที่มึงไม่ชอบหน้าใช่ไหมได้
Good. Oh, one thing. If I was you, I wouldn't buy any Vapid stock until the acquisition falls through.
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเว้ย เฮ้ย หาว่าเป็นมึงแล้วก็กูจะหา ของที่มันยิงเร็วๆหน่อยนะจะได้จัดการไวๆโอเคเนี่ยมึงพูดไวอะเลเตอร์ไอ้เหี้ยเอาเป็นว่ามึงไม่ชอบใครก็ให้กูจัดการแล้วกันไปขึ้นรถบัสไป เมื่อกี้ทำเหี้ยอะไรกูสตาร์ทมอไซค์เหมือนว่าไม่มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเพนนีซึ่งเลเตอร์ไม่ชอบขี้หน้าเพนนีกำลังส่งของลงแม่น้ำไปอะนะเป็นธุรกิจพันล้านของนางเลยซึ่งกูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องไปฆ่านางเหมือนกันนะแต่ว่าเรามีภารกิจก็คือไปขึ้นรถบัสว่ะหาอะไรไวๆยิงเหรอไม่จำเป็นว่ะกูมีอยู่แล้วและแล้วผมก็มาโอเคเอามอไซค์กูมา turn เปลี่ยนเป็นรถบัสใครมาช่างเตรียมไว้ให้ไป รับคนกันดีกว่าจอดตรงป้ายรถเมล์แล้วก็ดูซิว่าเป้าหมายเราคือใครโอเคมีกี่ป้ายให้กู กูจอดคือมาครับ
Hey, sorry I'm late.
ชิดลม ครับชิดลมขอโทษครับมาสายนี่วันแรกที่ทำงานอะนะ
It's my first day on the job.
ไม่ลูกค้า2คนแล้ว นี่โอ้โหผมก็ไม่เคยขับรถแบบนี้มาก่อนเลยว่ะในชีวิตจริงใช่ไม่เคยอยู่แล้วไอ้เหี้ยในเกมก็แทบไม่เคยกูจอดขึ้นมาครับเฮ้ยไอ้เหี้ย CJ หรือ เปล่าเนี่ย
Damn, would it kill?
สวัสดีครับคุณตำรวจคือรถบัสบอ ตีวงอย่างกว้างเลยเฮ้ยผมว่าตรงนี้น่าจะมีใช่ไหมผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเ ฮ้ยไอ้เหี้ยเลยขึ้นมาไอ้ซาเราไปสายแล้ว
Get in, we running late.
ไอ้เหี้ยนี่เดินชักช้าเดี๋ยวกูตบตีวงวืบนี่เข้ามาเลนในโอ้โห กูเลยชอบจริงๆรถบัสออกเลนซ้ายแม่งไอ้สาขับช้า นี่โค้งกูโค้ง ไอ้เหี้ยรถทาโก้ออกไปออกไปเว้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ข้างหลังมันไม่มีเข็มขัดโว้ยกูขอโทษฟึบจอดมึงขึ้นมา เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงสาย
Well, you're late, late, late.
สาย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 ชิบหายเลยเอ้ยไอ้เหี้ยสายแค่
I don't 150. Mr.
แป๊บเดียวเองเฮ้ยมิสเตอร์เพนนีหรือเปล่าพ่อ
Penny, ain't he? Barely.
มึงตายไม่ใช่เว้ยไอ้เหี้ยกูออกละ
Forget about it. Spendthrifts.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปแล้วโว้ย มึงอะเอามานี่เอ้ยจักรยานกูอ้าวไอ้เหี้ยนั่นมึง ไอ้เหี้ยมึงกูยิงทิ้งกูยิงทิ้งกูยิงย้ำออกจากรถบัสไอ้ทุกคนครับรถบัสนี้จบสายแล้วโว้ยขอพวกมึงจัดการกันเองเอาจักรยานมึงมานี่ตำรวจไล่ตีกูอยู่ แฟรงกินมึงปั่นสิไอ้สัตว์มึงปั่น รีบไปรีบไป อยู่ทำเหี้ยอะไรเฮ้ยปั่นปั่นปั่นมึงปั่นไวแค่นี้เหรอจริงๆอ่ะเพื่อนโอ้โหไอ้มึงปั่นไวแค่นี้จริงๆดิ เฮ้ยตำรวจไม่รู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่ไอ้เหี้ยมันไม่รู้ได้ไงวะกูยิงคนปั่นจักรยานตายแล้วกูเอาจักรยานคนตายมาปั่นอ่ะ มึงไม่สังเกตจริงๆเหรออ่ะเชี่ยผมว่าชิบหายแล้วว่ะ อ้าวมันไม่เห็นจริงๆด้วย เหนื่อยเหนื่อยเขาอ้อมโรงพยาบาลเจอยามเสือกรู้ว่ากูเป็นใครอีกยามยิงยางกูอ๋อสวัสดีครับคุณตำรวจ กูไปละไอ้สัตว์อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงผม ฮู้ฮู้กูออกขวาโอ้ยไอ้เชี่ยออกซะสูงเลยสัตว์โอ้ยดีนะไม่ตายแม่งเอ้ยออกซะพลาดเลย ไม่เป็นไรผมเรียกว่ายูเทิร์นเราจะไปทางนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะอยู่ใต้สะพานไว้มึงไม่รู้หรอกว่ากูอยู่เนี่ย กูเนียนเว้ย ไอ้เชี่ยเพิ่งจะใส่หมวกไอ้สัตว์นี่เรียบร้อยโทรหาเลเตอร์เลย เฮ้ยไอ้เชี่ยลูกกระสุนเต็มตัวกูเลย
Green light?
ไอ้ แบบไฟเขียวหรือเปล่าจัดให้เรียบร้อยเดียวกันแป๊บเดียวได้เงินมา
Good to go.
5,000 แล้วยังไรต่อวะเหมือนว่าตัว L จะหมดแล้วหาว่า L หมดปะ B ใกล้ๆไป B ดีกว่าและผมก็มาถึงตัว B
The time for action is now.
ไอ้เชี่ยแบรี่มึงนี่เองไอ้ สัตว์
So I take it I can count on your attendance, friend.
เฮ้ยสวัสดีครับ
Huh?
ผมขอเซ็นชื่อได้หรือเปล่าแอร์สูบบุหรี่
At the smoke-in.
ไหม
We're what?
เฮ้ยคือ อะไรนะใช่
Yeah, we're going to bring down the government by smoking weed together in a public place.
เรามาที่นี่เพราะองค์กรนั้น ต้องการให้เราดูกัญชาเว้ยไอ้สัตว์ในสถานที่ public
It's very effective.
แม่งใช้ได้ดีมาก
I'm prepared to be a martyr, friend.
ผมอยากจะเป็นเพื่อนมาร์ ตี้นะคุณล่ะเป็นหรือเปล่า
Are you?
เอ้ยเชี่ยกูไม่
Shit, if being a martyr means to smoke good weed,
ค่อยแบบ ไม่ค่อยชอบดูกัญชาอะไรเท่าไหร่นะทำไมอ่ะ
Sure. You like a little warm-up?
เฮ้ยโอเคแบบ อ่ะอุ่นเครื่องกันหน่อยไหม
You know, before you go and get the supplies?
ก่อนที่มึงจะไปหยิบของหรืออะไร ต่างๆ
before I what?
ถ้าก่อนกูอะไรล่ะ เฮ้ยมึงก็รู้เอาของไง
Get the supplies. Can't have a smoke-in without smoke.
มึงไปเอาของไม่ ได้ฮะมึงไม่ดูดก่อน
You know,
นั่นแหละเว้ยเพื่อน
cerebral stuff that's gonna get the people up off their feet protesting.
นั่นคือสิ่งที่คนเราต้องทำเดินมาในสิ่งนี้แล้วก็รับนี่ไป กูจุดก่อนเลย
Man, I don't know. It sounds kind of bullshit to me.
เอ้ยกูไม่รู้เลยว่า มันแบบฟังดูแปลกๆสำหรับกูนะ
We're gonna crush them with the rhythm.
เฮ้ยไอ้เชี่ยของมันโคตรดีมึงต้องลองอ่านนี่นี่นี่ นี่
Have a little taste of that.
ลองชิมดู จัดไปหนึ่งปื๊ดฟูดโอ้โหมึงลากอย่างยาว สุดปอดโอ้ยเป็น
Just a mellow, sophisticated high.
ไงไอ้เจ้าของดีใช่หรือ เปล่า
Man, it seems a little dry.
เอ้ยมันแห้งๆไปหน่อยนะ
Can't you see the aliens?
เฮ้ยมึงเห็นเอเลี่ยนไหม
Man, what else are you taking?
ไอ้เคียไหนว่าเอเลี่ยนมึงเนี่ย
This shit is garbage.
ไอ้เคียนี่มันกากสัตว์อ่ะกูทิ้งแม่งเลย
Anyway, just get the stuff.
เฮ้ยไอ้เคียเดี๋ยวมึงก็ เข้าใจเองอ่ะ
It's a revolution, and then call me.
ไอ้เคียยุคสมัยใหม่เว้ยไอ้เคียค่อยโทรมาหากูไอ้เคียนี่บ้ามาเดินแน่ๆเฮ้ยแฟรงกินมึงไม่เมาได้อย่างไรแซนเนี่ยต้องการมึงไว้เพื่อนไอ้เคียเดี๋ยวกูบอกอีกทีว่าของมันอยู่ไหนนะ
Crazy motherfucker.
เรื่องของพ่อมึงไอ้เคีย แล้วก็ได้แบรี่มา เฮ้ยแฟรงกินเดี๋ยวมึงไม่เมาได้อย่างไรน่าสนใจว่ะอยากลองของไมเคิลแล้วอยากรู้ว่าไมเคิลจะเป็นยังไงนะเพราะของเทเวอร์ที่ลองเนี่ยหลอนเจอตัวตลกไง คือเป็นความกลัวมั้งแต่เหมือนว่าแฟรงกินจะไม่กลัวอะไรเลยเย็ดเข้มึงมันเท่อีกแล้วเพื่อนมึงไม่กลัวอะไรเลยได้อย่างไรวะอย่าเป็นความกลัวของผมเนี่ยผมกลัวสิ่งหนึ่งนะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเอาจริงผมไม่กลัวแมงสาบไม่กลัวงูไม่กลัวเชี่ยอะไรเลยนะเว้ยแต่ว่าผมไม่บอกไปถามใน Q&A แล้วกันและ ผมก็มาที่ตัว P โอเคตัว
That's dumb luck right there.
P นี่คืออีหยังวะ เฮ้ยมึงมาคนจริงไอ้เพื่อนไอ้เชี่ยไหนมึงต้องการอะไรอีก ฮะ
Poppy, Poppy, Poppy.
เฮ้ยป๊อปปี้ป๊อปปี้เอ้ย
Oh, hey,
เพื่อนเอ้ยมานี่มานี่มานี่เพื่อนมานี่มานี่ไอ้มึงรู้ไหมว่าเราต้องการ
hey, come here. You know what? If you thought it was incredible getting a shot of that aging trout the other day, you just wait till we get a picture of Poppy Mitchell getting in a dirt box, man.
ทำอะไร เราต้องการมา ถ่ายของที่หน่อยเว้ยวันนี้มีถ่ายของดีๆ เลย ฉันต้องการจะถ่ายรูปของป๊อปปี้มิเชลอะนะ
Beverly, good to see you.
เฮ้ยเจ๋งเลยไอ้เหี้ยดีใจที่ได้เจอมึงเพื่อนเฮ้ยมากูจริงจังเลยเว้ยเพื่อน
No, seriously, dude,
ไอ้เหี้ยมึงดูนี่ดิวะ
it is a bonanza where that bitch is concerned.
ไอ้ สัตว์เธอกำลังแบบโอ้
America's newest sweetheart?
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงต้องการ เหี้ยอะไรถ่ายข่าว
Man, she likes cotton candy and puff.
อเมริกันเหรอไอ้เหี้ย เธอ ก็แบบเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งอะนะใช่แต่ตอนนี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยเว้ยกูจริงจัง
Yeah, and getting in the bunghole. No, seriously, dude. One shot at that dirty little slut monkey and we're in the money, homie.
มึงก็ต้องไปดูไอ้เหี้ย เธอนั่นเป็นอีตัว
We're in the money.
เรามาเอาเพื่อเอา ตังค์ไป
Who says America is going to hell?
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครบอกว่าอเมริกาจะตกนรกวะเอ้ยไม่ใช่กูนะเว้ยกูไปละไอ้สัตว์
Well, not me. Come on, let's move.
อ่ะไปกูด้วยอ่ะ
Now, remember, dude, this is the covert op.
เราไว้ไปด้วยกันไว้เพื่อนไอ้มึงจำไว้ เว้ยนี่คืออุปกรณ์ใหม่ของเรา
We need to blend in ninja style.
เราต้องปฏิบัติ มันแบบนินจาสไตล์อย่าให้ใครรู้และอย่าให้ใคร
Follow my lead, confident but
เห็นอ่ะฮะ
If we run out, we're
ตั้งใจไว้แน่วแน่
Yeah, me and you, we ain't gonna stand out.
มึงกับกูเหรอไอ้ เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแค่เห็นกูก็ชัดแล้วไอ้สัตว์
Blow our cover.
ไอ้เหี้ย
This should be fucking interesting.
เฮ้ยเงียบๆไว้เดี๋ยวมึงก็รู้หรอก ไอ้เหี้ยนี่เริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆละแล้วไอ้เหี้ยข้างหน้ากูนี่ใครเนี่ยดีๆด็อกบาร์สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานนะทำเพลงใหม่อ่ะ
Nah, man, that ain't the way it is.
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
I can hear someone.
กูมองหน่อยไม่ได้เลย
Stay close and play it cool.
ไอ้ชิบหายเอ้ยเพื่อนอยู่นิ่งไว้ ทำตัวชิวๆต้องการฉันทำอะไรฉันมาที่นี่มาทำงานอะนะเฮ้ยงานนี้มันยากเขา cover เยเคต้องตามไป โอ้โหมึงเดินอย่างนั้นเขาไม่เห็นเลยมั้งไอ้ชิบหาย เนียนๆหน่อยดิเพื่อน เอ้ยมาเรียเป็นไงบ้าง ก็แค่งานอีกงานหนึ่งอะนะได้เงินเท่าเดิมไปกูย่อง เฮ้ยไม่ใช่งานที่แย่ใช่ไหมล่ะ
They should be just past this pool.
เอาละเขาอยู่ที่นี่แน่ผ่านสระน้ำไป โอเคมึงวิ่งอ่ะกูวิ่งด้วย โอ้ไม่มีใครรู้เลยมั้งไอ้สัตว์ โคตรผิดสงสัยอ่ะ
They're right around this corner. Are you ready to see America's sweetheart getting in the sweet heat?
มันอยู่ตรงมุมนี้ เฮ้ย เตรียม พร้อมเตรียมดูและเตรียมถ่ายได้เลย
Camera.
โอเคเอา กล้องไป
She knows me, dude.
โอ้โหเย็ดเข้กูเอาลงช่องได้จริงเหรอเพื่อนไอ้บางคนกำลัง
I'll keep lookout.
มองอยู่โอ้เชี่ย
Oh, shit! Security!
อาชิบหายหนีสิเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับแอบถ่ายนิดหน่อยเฮ้ยทดสอบสังคมไอ้เหี้ยนี่ทดสอบสังคมเฉยๆไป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 วู้ฮู
Get in!
้
Get in!
กลิ้งเข้ามาโอเคขึ้น โอ้ โหเย็ดเข้เฮ้ยเพื่อนมึงต้อง
They're still coming after us!
ถ่ายไว้ให้ดีนะเว้ย
Don't just sit there! Film that psycho slut!
โอ้โห ระบบเป็นกล้องจำเป็น
Damn, America's sweetheart is one angry ass bitch.
เรื่องถ่ายๆ เนี่ยขอให้บอกกูซูมเลย อ่าฮะเอาไงมึงจะขับตามกูเหรอไอ้ทุกคนมุมกล้องอาจจะมึนๆนิดหน่อยนะ
<laughs> Yeah, I know! She's terrifying! It's perfect! I'll try to lose them.
นี่ต้องขออภัยด้วย เฮ้ยไอ้เชี่ยกูกำลังทำงานอยู่เว้ยไอ้โง่ เรื่องของมึงไอ้สัตว์กูได้ภาพมึงมาเยอะเลยพวกมึงมันเชี่ยใช่ กูรู้ตัว
Man, this gonna get worse before it get.
เองดี แม่งบอกแล้วค่อยหักโอ้โหไอ้เคียนิ้วกลางอย่างชัด
Yeah, fuck you too, man.
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ชัดเหมือนกันคุณผู้หญิง มึงไม่รู้หรอกว่ากูเป็นใครกูไม่สนหรอกมึงเป็น ใครกูได้คลิปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยจ้างหัวแม่งแล้วกันกูขับเข้าไซต์ก่อสร้างเลยโอ้โหมึงเอาจริงดิเชี่ยมันเอาจริงด้วย
Come on, man, hit the gas. Going through the construction site.
ชิบหายแล้วกูเว้อเว้อเว้อ โอ้ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเธอชนว่ะเพื่อน
Man, shit.
โอ้ เชี่ ย
I hope this didn't just turn into a snuff movie.
โอ้ แม่งกลายเป็นหนังไปแล้วว่ะเพื่อน
Whatever, she's fine.
ไม่เป็นไรเว้ยเธอสบายดี
We'll wipe the audio. Oh, I can just see the headlines now.
เดี๋ยว จัดการ เอง เฮ้ยมึงเห็นหรือเปล่าจะ พาดหัวข่าวไว้เว้ย
Poppy Mitchell crashes car on drug-fueled sex rampage.
ป๊อปปี้มิเชลขับ รถชนหลังจากที่มีข่าวปั๊บปั๊บ เย็ดเค พาดหัวซะเชี่ยเลย
Another illuminating experience, homie.
ไอ้ประสบการณ์ที่ดีอัน
Hey, someone's got to do it.
นึงเว้ยเพื่อน
I really don't think so.
ให้บางคน จัดการให้กูไม่คิดว่ากูจะทำต่อ
Hey, look,
แล้วเอ้ยเพื่อน
if you don't want to become rich beyond your wildest dreams while performing a vital public service,
ไอ้หาว่ามึงไม่อยากจะรวยแล้ว ก็ มึงแปลก มากเว้ยไอ้เหี้ย เราจะรวยกันได้
you won't meet me again.
มึงจะไม่เจอกูอีกแล้ว
But then again,
แต่ว่าหากมึงเจอกูอีกรอบ
you're not an idiot.
มึงไม่ใช่ไอ้โง่เว้ย เย็ดเค
No, I am a fucking idiot.
ไม่กูเนี่ยไอ้โง่ไอ้สารมาเจอมึงเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างวะ part นี้เอาจริง part นี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากเลยนะโอเคแต่ว่าจบไว้ก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้มันผ่านเวลามานานมากพอสมควรเอาวะเนี่ยเฮ้ยขอบคุณที่เข้ามาร่วมไว้เพื่อน อ่ะเดี๋ยวกูมีของมาให้มึงนะเว้ยจับตาดูดีๆ คืออะไรวะเนี่ยของดีอ่ะกูไม่สนมึงหรอกแบรี่กูจะปิดคลิปไอ้สัตว์โอเคสำหรับ GTA ใน part นี้เขาจบลงตรงนี้ก่อนใครชอบฝากกดไลค์กดตามและกดติดตามผมด้วยสำหรับตอนนี้มีอะไรบ้างขอตัวลาไปก่อนผมไปละไอ้ฝากตัวเด็กผมด้วย